ธัญญ่า อาร์สยาม คลอดแล้วภาพแรกพา น้องคาโล ลูกชายมารายงานตัว นั่งแท่นคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับธัญญ่า อาร์สยามหลังจากอุ้มท้องมานาน เก้า เดือนโดยล่าสุดธัญญ่า อาร์สยามได้คลอดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับสามคนพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นธัญญ่า อาร์สยามได้แจ้งข่าวดีให้แฟนๆได้ทราบผ่านทางอินสตาแกรมและภาพแรกที่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกพาน้องคาโลลูกชายมารายตัวพร้อมกับแคปชั่นว่า มาแล้วน้องคาโล ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ขอให้หนูเกิดมาใช้ชีวิตให้มีความสุขบนโลกใบนี้ให้สุดๆไปเลยนะครับ แม่บอกความรู้สึกไม่ถูกรู้แค่ว่าจะดูแลหนูให้ดีที่สุดฝากพี่ๆแม่แม่เอ็นดูหนูหน่อยนะครับ และใต้โพสต์นี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่เยอะมากน้องคาโลน่ารักน่าชังสุดๆ